เอ่อลาวนะครับ ขออัปเดตเพื่อนๆที่สปปลาวนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยเกิดภัยแล้งเนาะเราที่เราทราบกันดีนะฮะภัยแล้งแล้วก็ประเทศลาวเนี่ย เอ่อสปปลาวเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำสูงมากนะครับ สูงมากๆนะถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ยตามรายงานเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัวพลังงานเขื่อนน้ำแต่เมื่อภัยแล้งมาเยือนนะครับน้ำไม่พอน้ำไม่พอเนี่ยก็จะผลิต อืม ผลิตไม่ได้นะฮะผลิตไม่ได้ทีนี้เอ่อสปปลาวทำยังไงครับตอนนี้ก็นี่ประกาศจากรัฐบาลนะนะก็พูดถึงว่าทางทางแก้ก็คือการนำเข้าไฟฟ้าจากประเทศไทยนี่ อ่า large volume เอ่อโอเคเอาไม่ใช่โทษทีนะฮะอันนี้คือแต่ก่อนเนี่ยมีการส่งออกตัวไฟฟ้าเนี่ยมาให้ไทยด้วยนะในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้น่าจะไม่พอแล้วก็น่าจะหยุดเรื่องบริการตรงนี้ไปแล้วก็ มันกระทบอะไรครับมันกระทบเหมืองฮะเหมืองเราจะทราบดีว่าเหมืองบิตคอยน์ที่ไปตั้งอยู่ข้างๆข้างๆเขื่อนเนี่ยเยอะ คือพลังงานน้ำเนี่ยเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ นะพลังงานที่บริสุทธิ์เพราะน้ำมันไหล น้ำมันไหลก็มันก็มีไฟฟ้านะมันก็ generate ไฟฟ้าไปนะฮะประเด็นของพลังงานน้ำที่มันไม่ดีก็คืออะไรรู้ไหม ไอ้เขื่อนพวกนี้มันมักจะอยู่ไกลจากตัวเมือง และหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ปล่อยให้พลังงานพวกนี้มัน loss ไปคือน้ำมันไหลมาเราไม่ได้เอามาทำเป็นไฟฟ้าแล้วเราก็ปล่อยมันไหลทิ้งไปหรือมัน generate ไฟฟ้าแล้วแต่ว่าเรา เราใช้ไม่หมดอ่ะเราก็ปล่อยให้มันหายไปนะครับ เอ่อ ทำไมถึงปล่อยให้มันหายไปไม่เอามาใช้ล่ะเพราะว่าการขนส่งพลังงานจากไอ้เหมืองจากเขื่อนเนี่ยเข้าสู่ตัวเมืองมันมีค่าใช้จ่ายนะฮะถ้าคุณจะส่งพลังงานไฟฟ้าจากเขื่อนไปที่เมืองเนี่ยมันมี loss มีอะไรแล้วบางทีค่าใช้จ่ายมันสูงเรื่องของการลงทุนอีกนะ มันก็เลยบางครั้งเนี่ยมันจำเป็นต้องปล่อยให้ loss ไปนะฮะทริคของบริษัทเอ่อของเขื่อนไอ้ของบริษัทเหมืองเราเนี่ยก็คือไปตั้งตั้งใกล้ๆกันเลยตั้งใกล้ๆเขื่อนเลยแล้วกันนะก็คือถนนฝั่งตรงข้ามเลยเธอน้ำไหลมาเสร็จปั่นได้แล้วก็ส่งมาให้ ส่งมาให้ไอ้เหมืองบิตคอยน์ขุดเลยนะอะไรประมาณนี้นะก็ชาร์จกันไป ประเด็นนะประเด็นที่มันเกิดขึ้นในประเทศลาวก็คือว่าค่าไฟมันมีการปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนื่องจากไอ้ตัวภัยแล้งที่มันเกิดขึ้นเด้งที่หนึ่งนะ เด้งที่สองเนี่ยราคาบิตคอยน์ก็รู้ๆกันอยู่เนาะมันก็ยังไม่ไปไหนสักทีนะมันก็ลงมานะราคาบิตคอยน์แบบนี้ กับการลงทุนไปก่อนหน้านี้ มันไม่คุ้มกันนะมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะทุกวันนี้จ่ายค่าไฟก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มั้งนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะที่ ที่ละที่สปปลาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเคสของการค้างชำระค่าไฟเกิดขึ้นในนี้นะฮะในรายงานของ Cointelegraph เนี่ยก็บอกว่ามีการค้างชำระค่าไฟ พอค้างชำระค่าไฟด้วยนะหนึ่งก็คือภัยแล้งมาเยือนรัฐบาลลาวก็คงมองแล้วล่ะว่าภัยแล้งก็มาเยือนนะฮะแล้วก็ เอ้ย บริษัทไฟก็ไม่ค่อยจะพอ จะจ่ายให้บริษัทเหมืองเหล่านี้ ยังมีบริษัทเหมืองเหล่านี้เนี่ย เบี้ยวค่าไฟยังค้างชำระอยู่นะ ก็เลยเหมือนจะต้องชักปลั๊กหรือเปล่านะฮะ ตามหัวข่าววันนี้ก็คือการดึงปลั๊กออกนะฮะ ก็ pull the plug นะฮะ เหมือง บิตคอยน์ ไม่ให้ขุดแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เกิดภัยแล้งแล้วก็ มันก็ยังค้างบิลอยู่เลยนะ <laughs> ค้างบิลค่าไฟอยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะอาจจะกำลัง hash rate จะต่ำลงหรือเปล่า เราต้องไปสังเกตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆสปป.ลาว มีข่าวแค่นี้